คุณเคยจินตนาการถึงเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อไหมบนสะพานแห่งหนึ่งในลำปางหญิงตั้งครรภ์กำลังร้องไห้พระสงฆ์ยกมือขึ้นอย่างสงบหมาจรจัดตัวหนึ่งวิ่งขวางถนนอย่างบ้าคลั่งและในขณะเดียวกันตำรวจกำลังลากตัวนักการเมืองหญิงชื่อดังอย่างแพทองธารเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นพร้อมกันได้อย่างไรและใครคือผู้ที่หนีรอดจากความวุ่นวายนี้คำตอบจะทำให้คุณต้องทึ่งถนนลาดยางเปียกชื้นสะพานโค้งเหนือแม่น้ำวังสายฝนโปรยปรายบางเบาและเย็นเฉียบเสียงหวอจากรถตำรวจดังสนั่นก้องกังวานหญิงสาวท้องแก่ยืนตัวสั่นเทาใบหน้าของเธอเปื้อนน้ำตาและความเจ็บปวดหลวงพ่อรูปหนึ่งยืนนิ่งสงบกลางทางยกสองมือขึ้นเหนือศีรษะเป็นการขอร้องด้วยความสงบหมาตัวหนึ่งเห่ากันโชกอยู่หน้าสะพานกั้นขวางไม่ให้ใครผ่านไปได้เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินตรงเข้าหานักการเมืองหญิงชื่อว่าแพทองธารเธอถูกลากไปอย่างไม่เต็มใจความโกลาหลเกิดขึ้นท่ามกลางสายฝนที่เทกระหน่ำณวินาทีนั้นทุกอย่างหยุดนิ่งเสียงหวอของรถตำรวจยังคงก้องกังวานอยู่ในอากาศที่หนาวเย็นแต่ดูเหมือนว่าเวลาจะเดินช้าลงหยดน้ำฝนที่ตกลงมาแต่ละหยดดูราวกับมีน้ำหนักราวกับจะสะท้อนภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดแพทองธารถูกดึงไปข้างหน้าอย่างไม่เต็มใจรองเท้าของเธอครูดไปกับพื้นถนนที่เปียกชื้นเธอเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าสีหน้าของเธอไม่ได้แสดงความกลัวหรือความโกรธแต่เป็นความว่างเปล่าความว่างเปล่าที่มาพร้อมกับความเหนื่อยล้าอย่างถึงที่สุดในสายตาของแพทองธารภาพของหญิงตั้งครรภ์ที่ร้องไห้ภาพของพระสงฆ์ที่ยกมือขึ้นอย่างสงบและภาพของสุนัขที่เห่าอย่างบ้าคลั่งดูเหมือนจะเลือนรางลงสิ่งที่เธอรับรู้มีเพียงความเย็นจากสายฝนที่กระทบผิวความเจ็บปวดจากการถูกลากและเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาแรงดึงจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นรุนแรงและเด็ดขาดไม่มีการประนีประนอมไม่มีการผ่อนปรนในขณะเดียวกันหญิงตั้งครรภ์ที่ยืนอยู่ใกล้ๆสะพานความเจ็บปวดจากการบีบรัดของท้องเริ่มรุนแรงขึ้นเธอร้องไห้ไม่หยุดเสียงร้องไห้ของเธอผสมกับเสียงหวอของรถตำรวจสร้างความรู้สึกตื่นตระหนกให้กับทุกคนในบริเวณนั้นเธอทรุดตัวลงมือทั้งสองข้างกุมหน้าท้องของตัวเองแน่นแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยไม่มีใครกล้าที่จะก้าวเท้าเข้าไปในความโกลาหลที่เกิดขึ้นทุกคนต่างยืนมองยืนนิ่งเหมือนเป็นผู้ชมในละครชีวิตที่ไม่มีใครคาดคิดพระสงฆ์ที่ยืนอยู่ตรงกลางถนนยังคงสงบนิ่งท่านไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่ยกมือขึ้นและหลับตาลงดูเหมือนว่าท่านกำลังสวดภาวนาไม่ใช่เพื่อตัวท่านเองแต่เพื่อทุกคนในเหตุการณ์นี้เพื่อความสงบเพื่อความเมตตา สุนัขที่เห่าอยู่หน้าสะพาน มันไม่ได้มีท่าทีว่าจะหยุดเห่า มันวิ่งไปมาระหว่างรถตำรวจและฝูงชน ราวกับจะบอกให้ทุกคนรู้ว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น สัญชาตญาณของมันรับรู้ได้ถึงอันตราย ถึงความไม่ชอบมาพากล มันหันหน้าไปมองแพทองธาร ดวงตาของมันฉายแววความกังวล และมันก็กลับมาเห่าอีกครั้ง ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน ในวินาทีเดียวกัน ท่ามกลางสายฝนที่ยังคงเทกระหน่ำ แพทองธารถูกลากต่อไป ผ่านหญิงตั้งครรภ์ที่ร้องไห้ ผ่านพระสงฆ์ที่ยืนสงบนิ่ง ผ่านสุนัขที่เห่าไม่หยุด แต่แล้ว เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น สุนัขตัวนั้น ที่เคยเห่าอย่างบ้าคลั่ง ก็วิ่งตรงไปกัดที่ขาของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลังลากแพทองธาร เจ้าหน้าที่ตำรวจร้องด้วยความเจ็บปวด ความวุ่นวายเพิ่มขึ้นไปอีก แพทองธารฉวยโอกาสนี้ดึงมือของเธอออกจากเจ้าหน้าที่ และวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว หญิงตั้งครรภ์ที่เคยร้องไห้ หยุดร้องไห้แล้วมองไปยังแพทองธาร พระสงฆ์ลืมตาขึ้น มองไปยังสุนัขที่กำลังยืนเห่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ สุนัขตัวนั้นไม่ได้ดูน่ากลัวอีกต่อไป แต่มันดูเหมือนเป็นวีรบุรุษที่มาช่วยในยามคับขัน แพทองธารวิ่งไปสุดกำลัง ไปที่ไหนก็ไม่รู้ แต่เธอต้องวิ่งให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ เธอหันกลับมามองสะพาน มองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วเธอก็วิ่งต่อไป วิ่งต่อไปท่ามกลางสายฝนที่ยังคงตก จนกระทั่งร่างของเธอค่อยๆเลือนหายไปในสายฝน บนสะพานนั้น เหลือเพียงความวุ่นวายและความเงียบงัน หญิงตั้งครรภ์ที่ทรุดตัวลง พระสงฆ์ที่ยืนสงบนิ่ง และสุนัขที่ทำหน้าที่ของมันได้สำเร็จแล้ว แต่ละคนต่างมีเรื่องราวของตัวเอง แต่ละคนต่างมีเหตุผลที่มาอยู่ในเหตุการณ์นี้ แต่ในท้ายที่สุด ทุกคนต่างเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ที่เชื่อมโยงกันอย่างไม่น่าเชื่อ เสียงของไซเรนรถตำรวจยังคงดังต่อไป แต่ดูเหมือนจะเบาลง ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่สำหรับตอนนี้ มีเพียงความเงียบงันที่ปกคลุมอยู่บนสะพานลำปางแห่งนี้ เป็นความเงียบที่มาพร้อมกับคำถาม คำถามที่ยังคงหาคำตอบไม่ได้ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นเพื่ออะไร เพื่อใคร ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครตอบได้ แต่สำหรับคนที่เคยเป็นส่วนหนึ่งในเหตุการณ์นี้ พวกเขารู้เพียงว่า ชีวิตของพวกเขาได้เปลี่ยนไปแล้ว ตลอดไป เรื่องราวบนสะพานแห่งนี้ ถูกเล่าต่อกันไปจากปากสู่ปาก จากคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่ง บางคนก็เชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อ แต่ไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม ความจริงก็ยังคงอยู่ที่เดิม อยู่ที่บนสะพานที่เคยมีเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้น และอยู่ที่ความทรงจำของคนที่เคยเป็นส่วนหนึ่งในเหตุการณ์นี้ ความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลือน ความทรงจำที่เลือนหายไปแล้ว ความทรงจำที่ยังคงอยู่ ทุกอย่างผสมผสานกัน จนไม่รู้ว่าอะไรคือความจริง อะไรคือความทรงจำ แต่สุดท้ายแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ชีวิตต้องดำเนินต่อไป แม้จะเจ็บปวด แม้จะยากลำบาก แต่ชีวิตก็ยังคงดำเนินต่อไป เหมือนสายน้ำที่ไหลอยู่ใต้สะพาน ไหลไปเรื่อยๆ ไม่หยุดนิ่ง จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง สะพานลำปางยังคงตั้งตระหง่านอยู่ เหมือนเป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด มันไม่ได้พูดอะไร แต่มันรับรู้ทุกอย่าง และมันจะอยู่ตรงนั้นตลอดไป เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราว ส่วนหนึ่งของความทรงจำ และส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ ที่ไม่ว่าใครจะเล่าอย่างไร ก็ยังคงมีชีวิตอยู่ในใจของผู้คน อย่างไม่มีวันจบสิ้น เสียงฝนยังคงตก บนสะพานที่ไม่มีใครอยู่แล้ว มีเพียงความเงียบงัน และสายลมที่พัดผ่าน ทั้งหมดนี้ คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น บนสะพานที่เคยมีแต่ความวุ่นวาย และตอนนี้ เหลือเพียงความว่างเปล่า ความว่างเปล่าที่มาพร้อมกับความทรงจำ ความทรงจำที่ยังคงเป็นคำถาม คำถามที่ไม่มีใครตอบได้ จบ ไม่ได้หยุดนะเป็นการเล่าจบเรื่องราว ในที่สุดสายฝนก็หยุดตก ท้องฟ้าที่เคยหม่นหมองเริ่มสว่างขึ้นเล็กน้อย เผยให้เห็นสีเทาอ่อนๆที่ซ่อนอยู่หลังม่านเมฆหนา ความเงียบที่ปกคลุมสะพานนั้น ไม่ใช่ความเงียบที่สงบสุข แต่มันเป็นความเงียบที่หนักอึ้ง เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกสุนัขกัด ได้ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้ว พร้อมกับเพื่อนร่วมงานอีกสองสามคนที่ตามไป เพื่อดูแลและให้กำลังใจ รถตำรวจที่เคยเปิดไฟวับวาบและไซเรนดังลั่น ก็เงียบสงบลงแล้ว จอดอยู่ข้างทางเหมือนเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความวุ่นวายที่เพิ่งผ่านไป หญิงตั้งครรภ์ที่ทรุดตัวลงบนถนน ได้รับการช่วยเหลือจากหญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง ที่ตัดสินใจเดินฝ่าความกลัวเข้าไปช่วยเธอในที่สุด ทั้งสองคนนั่งอยู่บนพื้น หญิงตั้งครรภ์ยังคงมีน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ตอนนี้เป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจ ไม่ใช่ความเจ็บปวด พระสงฆ์ที่ยืนอยู่ตรงกลางถนน ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น แต่ท่านไม่ได้หลับตาอีกต่อไปแล้ว ท่านมองไปยังทิศทางที่แพทองธารวิ่งหนีไป ด้วยสายตาที่สงบนิ่งและเข้าใจ ไม่มีใครรู้ว่าท่านกำลังคิดอะไร แต่สายตาของท่านนั้นเต็มไปด้วยความเมตตา ความเมตตาที่แผ่ซ่านออกมาจากจิตใจของท่าน ส่วนสุนัขตัวนั้น ที่เคยเป็นเหมือนวีรบุรุษที่ช่วยแพทองธารไว้ มันเดินกลับไป เดินกลับไปที่ใต้สะพาน ที่ที่มันเคยอยู่ และหายเข้าไปในเงามืด มันไม่ได้ต้องการคำสรรเสริญ ไม่ได้ต้องการรางวัล มันแค่ทำตามสัญชาตญาณของมัน สัญชาตญาณที่อยากจะปกป้องใครสักคน บนสะพานนั้น เหลือเพียงร่องรอยของความวุ่นวาย รอยรองเท้าของแพทองธารที่เปื้อนโคลน คราบน้ำตาของหญิงตั้งครรภ์ และหยดเลือดเล็กน้อยจากบาดแผลของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกสุนัขกัด ทั้งหมดนี้เป็นเครื่องเตือนใจ ว่าบนสะพานแห่งนี้ เคยมีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้น เรื่องราวที่ไม่ใช่แค่เรื่องของนักการเมือง แต่เป็นเรื่องของคนธรรมดา คนธรรมดาที่ต้องเผชิญหน้ากับความวุ่นวาย และต้องตัดสินใจในสถานการณ์ที่คับขัน หญิงตั้งครรภ์คนนั้น เธอไม่ได้เป็นแค่นักแสดงประกอบในเรื่องราวนี้ แต่เธอก็เป็นผู้มีส่วนร่วมด้วย เป็นผู้ที่รู้สึกเจ็บปวด และเป็นผู้ที่ต้องเผชิญกับชะตากรรมของตัวเอง พระสงฆ์ท่านนั้น ท่านก็ไม่ใช่แค่คนยืนดู แต่ท่านเป็นผู้ให้ความสงบ เป็นผู้ให้ความหวังในยามที่ทุกอย่างดูเหมือนจะสิ้นหวัง และสุนัขตัวนั้น มันไม่ใช่แค่สัตว์ธรรมดา แต่มันคือผู้ที่ตัดสินใจ ผู้ที่เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ และผู้ที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดนี้ ไม่ได้จบลงอย่างที่ทุกคนคาดคิด ชีวิตของแพทองธารจากนี้ไปจะเป็นอย่างไร ไม่มีใครรู้ เธอต้องหนีไป หนีไปจากความวุ่นวาย หนีไปจากชะตากรรมที่เธอไม่อยากเผชิญ แต่ไม่ว่าจะหนีไปไกลแค่ไหน เธอก็ไม่มีทางหนีจากความจริงได้ ความจริงที่ว่าเธอเป็นใคร และเธอต้องทำอะไร บนสะพานแห่งนี้ เรื่องราวได้ถูกบันทึกไว้แล้ว บันทึกไว้ในความทรงจำของผู้คน ที่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด บันทึกไว้ในตำนานของเมืองลำปาง และบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของประเทศ อนาคตของแพทองธารจะเป็นอย่างไร ไม่มีใครรู้ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนรู้ก็คือ เรื่องราวบนสะพานแห่งนี้จะถูกเล่าต่อไป จากรุ่นสู่รุ่น จนกว่าจะไม่มีใครหลงเหลืออยู่ ที่จะสามารถจดจำเรื่องราวนี้ได้ ความสงบเริ่มกลับคืนมาสู่สะพาน ความสงบที่เหมือนพายุสงบลง แต่ภายในใจของทุกคนที่อยู่ณที่นั้น พายุยังคงโหมกระหน่ำอยู่ พายุแห่งความรู้สึก พายุแห่งคำถาม พายุแห่งความไม่เข้าใจ และพายุแห่งการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปอย่างไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิม บนสะพานแห่งนี้ เรื่องราวได้ถูกเขียนขึ้นใหม่ เรื่องราวที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่ก็ต้องเกิดขึ้น และเรื่องราวนี้ จะยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คน ตราบนานเท่านาน และเมื่อใดก็ตามที่มีใครพูดถึงความโกลาหลบนสะพานลำปาง ภาพของหญิงตั้งครรภ์ที่ร้องไห้ ภาพของพระสงฆ์ที่ยกมือขึ้น ภาพของสุนัขที่ขวางทาง และภาพของแพทองธารที่ถูกลาก ก็จะย้อนกลับมาในความทรงจำของพวกเขาเสมอ เป็นเรื่องราวที่สะเตือนใจ เป็นเรื่องราวที่ทำให้คิด และเป็นเรื่องราวที่ไม่มีใครสามารถลืมได้ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ และเป็นส่วนหนึ่งของความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เรื่องราวที่ไม่มีวันจบสิ้น เพราะมันยังคงดำเนินต่อไป ในความทรงจำของทุกคน และในความเป็นจริง บนสะพานลำปางแห่งนี้ ที่เคยมีแต่ความวุ่นวาย ตอนนี้เหลือเพียงความเงียบสงบ แต่ความเงียบสงบนั้น เต็มไปด้วยเรื่องราว ที่รอให้คนมาค้นพบ และเมื่อคุณได้ยินเรื่องราวนี้ คุณก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน และเรื่องราวก็จะยังคงอยู่กับคุณ ตลอดไป ณ ตอนนี้บนสะพานลำปางที่เคยเป็นศูนย์กลางของความโกลาหลกลับคืนสู่สภาพปกติอย่างน่าประหลาดใจ ผู้คนที่เคยยืนมองเหตุการณ์อย่างตื่นตระหนก ต่างก็แยกย้ายกันไป บางคนเดินต่อบางคนกลับไปที่รถ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในสายตาของทุกคน ต่างก็มีความทรงจำที่ฝังแน่นอยู่ ความทรงจำของหญิงตั้งครรภ์ที่ร้องไห้ เสียงหวอของรถตำรวจ และภาพของแพทองธารที่วิ่งหนีไปในสายฝน บนถนนที่เปียกชื้น เหลือเพียงความว่างเปล่า และร่องรอยของยางรถยนต์ที่ทิ้งไว้ เป็นพยานแห่งเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้เจอ แต่สำหรับหญิงวัยกลางคนที่เข้าไปช่วยหญิงตั้งครรภ์นั้น ชีวิตของเธอได้เปลี่ยนไปแล้ว เธอชื่อว่า นวล เป็นเพียงแม่ค้าขายผักเล็กๆคนหนึ่ง ที่มาส่งของแต่เช้าตรู่ เธอไม่เคยคิดว่าชีวิตของเธอจะได้มาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ใหญ่ขนาดนี้ ตอนแรกเธอก็กลัว กลัวที่จะเข้าไปยุ่ง กลัวที่จะเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเธอ แต่เมื่อเธอเห็นหญิงตั้งครรภ์ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด สัญชาตญาณความเป็นแม่ของเธอก็พลุ่งพล่านขึ้นมา เธอไม่สามารถยืนดูเฉยๆได้ เธอต้องเข้าไปช่วย และเมื่อเธอตัดสินใจเข้าไปช่วย โลกของเธอก็เปลี่ยนไป ความกลัวที่มีอยู่ก็หายไป แทนที่ด้วยความกล้าหาญ และความรู้สึกว่าได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง นวลพาหญิงตั้งครรภ์ที่ชื่อ แพร ไปนั่งพักที่ร้านกาแฟเล็กๆริมสะพาน เธอให้แพรดื่มน้ำอุ่นๆ และปลอบโยนเธอด้วยคำพูดที่อ่อนโยน เหมือนกับที่เคยปลอบลูกสาวของตัวเอง แพรเงียบไปพักใหญ่ ก่อนที่จะเริ่มเล่าเรื่องราวของเธอให้ฟัง เรื่องราวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความวุ่นวายบนสะพานเลย แต่เป็นเรื่องราวส่วนตัว เรื่องราวความเจ็บปวดที่เธอแบกรับมานาน แพรไม่ได้เป็นนักแสดงประกอบในเรื่องราวนี้ แต่เป็นตัวละครหลักในชีวิตของเธอเอง เธอแค่บังเอิญมาอยู่ถูกที่ถูกเวลา จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ ในขณะเดียวกัน ใต้สะพาน ที่สุนัขตัวนั้นวิ่งหายไป ความจริงอีกด้านหนึ่งก็ถูกเปิดเผย สุนัขตัวนั้นไม่ใช่สุนัขธรรมดา แต่มันเป็นสุนัขจรจัด ที่อาศัยอยู่ใต้สะพานมานานแล้ว ชาวบ้านแถวนั้นรู้จักมันดี มันเป็นสุนัขที่ฉลาดและแสนรู้ แต่ก็ขี้ระแวงและไม่เข้าใกล้คน แต่ในเหตุการณ์นี้ มันได้ตัดสินใจที่จะเข้าไปช่วย ไม่ใช่เพราะมันรู้จักแพทองธาร แต่เพราะมันรับรู้ได้ถึงอันตราย รับรู้ได้ถึงความไม่ถูกต้องที่เกิดขึ้น สัญชาตญาณของมัน ได้เปลี่ยนชะตากรรมของคนคนหนึ่ง และได้สร้างตำนานบทใหม่ขึ้นมาบนสะพานแห่งนี้ ตำนานของสุนัขที่กล้าหาญ ตำนานของฮีโร่ผู้ไม่หวังผลตอบแทน ในวันต่อมา เรื่องราวบนสะพานลำปางถูกพูดถึงไปทั่วเมือง จากปากสู่ปาก จากโซเชียลมีเดีย จนกลายเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศ บางคนก็เชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อ บางคนก็ใส่สีตีไข่ จนเรื่องราวบิดเบือนไปจากความจริง แต่สำหรับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น พวกเขารู้ดีว่าความจริงคืออะไร และพวกเขาจะเก็บความจริงนั้นไว้ในใจ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ตาม แพทองธาร หลังจากที่เธอวิ่งหนีไปในสายฝน เธอก็หายไปจากหน้าข่าว หายไปจากสายตาของผู้คน เหมือนกับเธอไม่เคยมีตัวตนอยู่เลย บางคนบอกว่าเธอหนีไปต่างประเทศแล้ว บางคนบอกว่าเธอกลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบที่ต่างจังหวัด ไม่มีใครรู้ความจริง และไม่มีใครกล้าที่จะตามหาเธอ เธอได้ทำสิ่งที่เธอต้องทำ และตอนนี้ เธอก็ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เธอต้องการ เรื่องราวบนสะพานลำปาง ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวของนักการเมืองที่หนี แต่เป็นเรื่องราวของคนธรรมดา ที่ต้องเผชิญหน้ากับความวุ่นวาย และต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไร เรื่องราวของนวล แม่ค้าขายผักที่กลายเป็นฮีโร่ เรื่องราวของแพร หญิงตั้งครรภ์ที่พบกับความหวังในวันสิ้นหวัง และเรื่องราวของสุนัขจรจัด ที่กล้าหาญยิ่งกว่ามนุษย์บางคน ทุกคนต่างมีบทบาทของตัวเอง และทุกคนต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ บนสะพานแห่งนี้ เรื่องราวไม่ได้จบลง แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ เรื่องราวของชีวิตที่ต้องดำเนินต่อไป เรื่องราวของความหวัง เรื่องราวของความกล้าหาญ และเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลง ในตอนนี้ บนสะพานลำปาง ยังคงมีผู้คนเดินผ่านไปมา แต่ทุกคนต่างก็มีสายตาที่เปลี่ยนไป พวกเขามองสะพานด้วยความรู้สึกที่แตกต่างออกไป เพราะพวกเขารู้ว่าใต้สะพานแห่งนี้ ไม่ใช่แค่แม่น้ำที่ไหลผ่าน แต่ยังมีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ เรื่องราวที่ไม่มีใครลืม และเรื่องราวที่ยังคงดำเนินต่อไป ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เรื่องราวบนสะพานลำปาง ก็ยังคงมีชีวิตอยู่ ในความทรงจำของผู้คน ในตำนานของเมือง และในหัวใจของผู้ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมัน อย่างไม่มีวันจบสิ้น เวลาได้ล่วงเลยไปหลายปี สายลมยามเช้ายังคงพัดผ่านสะพานลำปางอย่างแผ่วเบา แต่ความทรงจำของเหตุการณ์วุ่นวายในวันนั้น ไม่ได้เลือนหายไปไหน นวลได้เปิดร้านอาหารเล็กๆริมสะพาน ชื่อว่าข้าวแกงป้าหนู ชื่อที่เพื่อนบ้านเรียกเธอมาตั้งแต่เด็ก ร้านของเธอเป็นที่นัดพบของผู้คนในท้องถิ่น และเป็นที่ที่เรื่องราวในวันนั้นถูกเล่าต่อกันไป ทุกครั้งที่มีคนถามถึงชื่อร้าน นวลก็จะยิ้มและเล่าเรื่องราวของหญิงตั้งครรภ์ที่เธอได้ช่วยเหลือ และเรื่องราวของสุนัขจรจัด ที่ทำให้เธอได้รู้ว่า ความกล้าหาญไม่ได้จำกัดอยู่ที่เพศหรือเผ่าพันธุ์ แพรลูกสาวของเธอ เติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงและมีชีวิตที่ดี เธอได้รับความรักและการดูแลจากนวลอย่างเต็มที่ และในวันหนึ่ง เธอได้แต่งงานกับชายหนุ่มที่รักเธออย่างหมดใจ ชีวิตของเธอมีความสุข และเธอไม่เคยลืมบุญคุณของป้าหนูที่ได้ช่วยชีวิตเธอไว้ในวันนั้น ส่วนสุนัขจรจัดตัวนั้น มันยังคงอาศัยอยู่ใต้สะพานเหมือนเดิม แต่ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ตัวเดียวแล้ว มันมีลูกๆอีกหลายตัว ที่ล้วนแต่แข็งแรงและฉลาดเหมือนกับมัน ชาวบ้านแถวนั้นต่างก็ช่วยกันให้อาหาร และตั้งชื่อให้มันว่าเจ้าฮีโร่ เพื่อเป็นการระลึกถึงวีรกรรมของมัน เจ้าฮีโร่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ เป็นตำนานที่มีชีวิตของสะพานแห่งนี้ สำหรับแพทองธาร เธอหายไปจากสายตาของผู้คน และข่าวคราวทางการเมือง ไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ที่ไหน แต่หลายปีต่อมา มีคนเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ที่มีใบหน้าคล้ายเธอ เดินเข้ามาในร้านข้าวแกงของนวล เธอไม่ได้พูดอะไร แต่เธอยิ้มให้ป้าหนู แล้วก็เดินจากไปอย่างเงียบๆ ราวกับเป็นการบอกขอบคุณ ป้าหนูยิ้มให้กับตัวเอง เธอรู้ว่าเธอไม่ได้ฝันไป เพราะเธอมั่นใจว่านั่นคือแพทองธาร ผู้หญิงที่เธอเคยเห็นวิ่งหนีไปในสายฝนในวันนั้น เรื่องราวบนสะพานลำปางได้จบลงแล้ว แต่ความทรงจำยังคงอยู่ เรื่องราวของคนธรรมดา ที่ต้องเผชิญหน้ากับความวุ่นวาย และตัดสินใจที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง สะพานยังคงตั้งตระหง่านอยู่ เหมือนกับความทรงจำที่ไม่มีวันลบเลือน มันเป็นสัญลักษณ์ของเมือง และเป็นพยานของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ เรื่องราวที่สอนให้เราได้รู้ว่า ความกล้าหาญ ความเมตตา และความหวัง คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต และไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เรื่องราวบนสะพานแห่งนี้ จะยังคงอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป